กระทรวงการคลังฝากถึงคนที่ขึ้นสถานะรอตรวจสอบนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลายคนที่ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ไปแล้ว แต่พบว่าเงิน ห้าพัน บาทยังไม่โอนเข้าบัญชีนะครับ เมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่าข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ แม้ว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบถ้วน ทั้งนี้นะครับ ผู้ที่เจอสถานการณ์ดังกล่าว แนะนำว่าให้ลองเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ว่าหมายเลข ประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ใช้ลงทะเบียนและวันเดือนปีเกิดครบถ้วนหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับ หาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แจ้งว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอาจต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งหากภายใน สองถึงสาม วัน นี้นะครับ ไม่มีเงินเข้า ระบบอาจจะโอนเงินเข้าบัญชีในล็อตสองก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อยากให้รออาจจะล่าช้าบ้างนะครับ แต่จะทำงานให้เร็วที่สุด สำหรับการแจ้งบนเว็บไซต์นะครับ เราไม่ทิ้งกันจะมีการแจ้ง สี่ แบบดังนี้ หนึ่ง ท่านได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท มีเครื่องหมายถูกสีเขียว แปลว่าคุณสมบัติผ่านและเงินเข้าแล้ว พร้อมมีการแจ้ง เอส เอ็ม เอส นะครับ สอง อยู่ในระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถ ยกเลิกการลงทะเบียนได้ แสดงว่าผ่านเกณฑ์นะครับ แต่ต้องรอเงินเข้านะครับ ต้องรอเงินโอนเข้าบัญชีอีกสักพักหนึ่ง สถานะที่สามนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ หมายความว่าอยู่ในช่วงของการตรวจสอบนะครับ ยังมีโอกาสที่ได้รับเงินเยียวยา อาจจะเป็น ล็อตที่สองเหมือนกันนะครับ สี่ นะครับ ไม่สามารถทำรายการต่อไปได้ หมายความว่าอาจจะกรอกข้อมูลผิดนะครับ ต้องทำการลงทะเบียนใหม่ อย่างไรก็ตามนะครับ รอลุ้นกันเลยครับ สิบสาม นี้ จะเป็นการโอนอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าใครจะได้บ้าง เราไม่ทิ้งกัน พักจ่าย ห้าพัน บาท จ่ายรอบใหม่เริ่ม สิบสาม เมษายน หกสาม กระทรวงการคลังนะครับ ระบุพักจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เราไม่ทิ้งกันในวันเสาร์อาทิตย์นี้ ชี้รอบใหม่เริ่มจ่ายวันที่ สิบสาม เมษายน หกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อ เก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยถึงรายละเอียดนะครับ เรื่องการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากการลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ในรายการ Newsroom นะครับ ห้องข่าวเศรษฐกิจทาง Nation ที วี ว่า สำหรับเสาร์อาทิตย์ นี้นะครับ จะไม่มีการโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีก่อนที่จะเริ่มจ่ายอีกครั้งในวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกสาม ทั้งนี้มาตรการการเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาทต่อเดือนนั้น ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม มีผู้ ผ่านการคัดกรองนะครับ รอบแรกและจ่ายเงินไปแล้ว ในวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนมีทั้งทั้งหมดนะครับ หนึ่งจุดหก ล้านคนจ่ายไปครบแล้วนะครับ แต่ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนซึ่งมียอดจ่าย หนึ่งจุดสี่ ล้านคนนะครับ ส่วนอีก สองแสน คนนั้นมีชื่อลงทะเบียนกับชื่อบัญชีเงินฝากไม่ตรงกันนะครับ ต้องไปแก้ไขข้อมูล บัญชีเงินฝากให้กับ ให้ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกันนะครับ เช็คสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันรอเงิน ห้าพัน บาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้เพิ่มเมนู ให้นำข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้น เพื่อให้ผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม ที่มีอยู่ราว ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปติ๊กตอบคำถาม ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้ระบบคัดกรองคุณสมบัติว่าจะผ่านเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มดังกล่าว กระทรวงการคลังได้ส่ง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแจ้งไปยังข้อมูลการติดต่อที่ท่านลงทะเบียนไว้แล้ว หรือสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะของท่านได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หากสถานะแจ้งว่านำส่งข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้ามาตอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ แล้วกดปุ่ม ให้ข้อมูลเพิ่มเติม โดยระบบจะมีชุดคำถามเพิ่มเติม คัดกรองตัวตนของผู้ลงทะเบียน ซึ่งท่านจะสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น จึงควรตรวจสอบความถูกต้อง ของข้อมูลก่อน ยืนยันและหลังจากยืนยันแล้ว ระบบจะจัดกลุ่มให้ เข้าสู่ขั้นตอนเยียวยาต่อไป ทั้งนี้ภาพรวมของหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ขณะนี้มีอยู่ ห้า เมนูหลัก ให้กดเข้าไปคือ ลงทะเบียนมาตรการชดเชยรายได้ สีน้ำเงิน ตรวจสอบสถานะสีเทา และยกเลิกการลงทะเบียนสีแดง ซึ่งจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้อีกสำหรับผู้ที่ต้องการกดยกเลิกการใช้สิทธิ์การลงทะเบียนรับเงินเยียวยา และอีกเมนูหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินจะเป็นสีเหลือง โดยมีการเพิ่มรายละเอียดว่าเฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ที่บัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ และปุ่ม ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นี้จะเป็นสีเขียว เฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้น เราไม่ทิ้งกัน พักจ่ายเงิน ห้าพัน บาท เริ่มจ่ายอีกที สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้ อีก หกแสน ราย กระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยว่าการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากการลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกันนะครับ ผ่านเว็บไซต์ อีกล็อตหนึ่งในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้ อีก หกแสน คนนะครับ แบ่งเป็นวันละ สามแสน คนนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์นี้หยุดจ่ายเงินนะครับ ตามระบบราชการยอดลงทะเบียนล่าสุด ยี่สิบหก ล้านคนนะครับ ตัวเลขพุ่งหลังเริ่มโอนเงินให้ประชาชน นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า มาตรการเยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ล่าสุดวันที่ สิบ เมษายน ยอดลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เพิ่มขึ้นอยู่ที่ระดับ ยี่สิบหก ล้านคน เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อน จ่ายเงินเยียวยานะครับ อยู่ในระดับ ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนเท่านั้น ซึ่งประเมินว่าประชาชนให้ความสนใจมาลงทะเบียนเพิ่มเติม หลังจากรัฐบาลเริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ได้รับผลกระทบ สำหรับผู้ผ่านการคัดกรองรอบแรก และเริ่มจ่ายเงินรอบแรกไปแล้วเมื่อวันที่ แปดถึงสิบ เมษายน มีทั้งหมด หนึ่งจุดหก ล้านคน จ่ายไปครบแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน ซึ่งมียอดการจ่ายเงิน หนึ่งจุดสี่ ล้านคน ส่วนอีก สองแสน คน มีชื่อการลงทะเบียนกับชื่อบัญชีเงินฝากไม่ตรงกัน ต้องไปแก้ไขข้อมูลบัญชีเงินฝากให้ตรงกับชื่อการลงทะเบียนที่เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ ทั้งนี้ในส่วนของวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมษายน หยุดการจ่ายเงิน การจ่ายเงินต้องดำเนินการในระบบราชการ ซึ่งราชการหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ โดยจะเริ่มจ่ายเงินอีกครั้งในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน รวม หกแสน คนนะครับ หรือจ่ายวันละ สามแสน คน ข้อมูลการลงทะเบียนนะครับ สูงสุดถึง ยี่สิบหก ล้านคนขณะนี้ตรวจสอบไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ กระทรวงการคลังพยายามตรวจสอบให้เร็วที่สุด ส่วนกรณีผู้ลงทะเบียนยังไม่ได้รับเงิน ขอให้รออีกระยะหนึ่ง โดยล่าสุดมีผู้ผ่านการคัดกรองนะครับไปแล้ว สองจุดสอง ล้านคน หลังจากนี้นะครับคาดว่าตัวเลขออกมาเรื่อยๆ จนกว่าจะคัดกรองได้ครบทั้งหมด นายลวรณกล่าว ขึ้นสถานะแบบนี้จะได้เงินหรือไม่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม อยู่ในระหว่างการตรวจสอบหมายความว่าอย่างไร มาดูกันเลยครับ หลายคนที่ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับไปแล้ว แต่พบว่าเงิน ห้าพัน บาทยังไม่โอนเข้าบัญชี เมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้ว พบข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ แม้ว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบถ้วน ทั้งนี้ผู้ที่เจอเหตุการณ์ดังกล่าว แนะนำว่าให้ลองเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ว่าหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ใช้ลงทะเบียนไว้ และวันเดือนปีเกิด ครบถ้วนหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับ หาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แจ้งว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ อาจต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง ซึ่งหากภายใน สองถึงสาม วันนี้ ไม่มีเงินเข้า ระบบอาจจะโอนเงินเข้าบัญชีในล็อตสองก็ได้ สำหรับการแจ้งบนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะมีการแจ้ง สี่ แบบดังนี้ หนึ่ง ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท มีเครื่องหมายถูกสีเขียว